เข้าใจว่าผู้หญิงเมื่อกี้ เขาถึงแบบว่า เฮ้ย แต่ว่าทางนั้นไปทางปิกนิก ไม่แน่ใจ อ่ะ ลองดูแล้วพอเดินไปใช่ป่ะเขาสองคนก็แบบเฮ้ยเขาจะ give up แล้วอะแล้วเขาก็ถามเราว่าอีกไกลไหม แล้วก็บอกว่า you like it ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Bob's Cove Track ที่นี่เราเคยมาเดินแล้วก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะ แต่เดี๋ยวมาดูวันนี้อีกทีซิว่าเรามาเดินตอนหน้าหนาวเนี่ย มันอาจจะใช้เวลาน้อยกว่านะไม่จริงหรอก <laughs> เนี่ยพอเราเดินพอที่จอดรถใช่ป่ะ มันจะมีป้ายว่า Bob's Cove เราก็จอด แล้วก็พอเข้ามาเนี่ยจะเจอป้ายสีเขียวนะ เราต้องไปตามทาง 12 Mile เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นประจบกัน ถ้าเราจะเดินตรงนู้นเต็ม track ก็ได้แล้วแต่ ไปเริ่มเดินกันเลย โอ้ย มีผู้ชายว่ายน้ำ เดี๋ยวเขาจะเขิน ดูหน้าเราไปแทนแล้วกัน พอเดินเข้ามาหน่อยนี่ก็จะเนี่ยมีสะพานที่ยื่นออกไปแบบนี้สวยๆเลย หน้าร้อนเขาก็มาเล่นน้ำกันนะ แต่ว่าตอนนี้หน้าหนาวเมื่อกี้ ผู้ชายเมื่อกี้เขาลงเล่นน้ำนะคะ คือจะไปจอยด้วยดีไหม <laughs> แต่ตอนนี้เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะค่อยลงมาถ่ายนะ เพราะว่ามันย้อนแสง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อน เขาบอกว่าเดี๋ยวฝน จะตกนะ ตกไม่หยุดเลยจ้าหน้าหนาวตอนนี้นะคะ เขาได้บันทึกเอาไว้แล้วค่ะนะว่า ในเขตแคนเทอร์เบอรีเนี่ย ตรงแถวๆไครสต์เชิร์ชเนี่ยก็ปีนี้คือน้ำเยอะมาก มีปริมาณน้ำสูงมากค่ะ น้ำท่วม ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ไครสต์เชิร์ชนะคะ ส่วนเราก็หนีออกมานะคะ ปล่อยน้องแมว2ตัว แล้วก็แฟตเมทอยู่กับความหนาวเหน็บที่ไครสต์เชิร์ชแล้วก็น้ำท่วมเบาๆ เดินต่อ หน่วย เรามาเจอป้ายแล้ว car park 20 นาที อ๋อ เราน่าจะต้องตาม 12 Mile ต่อไป คิดว่านะ <laughs> ป้ายที่2 เอ๊ะ ป้ายที่2เมื่อกี้บอกเลี้ยวซ้ายปะ ฉันเขียนไว้ว่าป้ายเขียว เดินไปตามทาง 12 Mile ป้ายที่2เลี้ยวขวา แล้วก็แต่ว่าซ้ายได้ ป้ายเขียว เอ๊ะ <laughs> โอเค เราตาม 12 Mile ไปก่อนนะคะ จำไม่ได้นะคะชีวิต ผ่านมาไม่กี่ปี แต่ว่าทางนั้นไปทางปิกนิก ไม่แน่ใจ อ่ะ ลองดู เจอป้ายอีกแล้วค่ะทุกคน ความจังก็ยังไม่กลับมา เดินมาเมื่อกี้ใช่ป่ะ สุดท้ายแล้วก็ตามป้ายมา เขาก็ยังให้ไปทางซ้ายต่อไป น่าจะใช่แล้วล่ะ โอเค ตามไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราเขียนในนั้นว่าป้ายเขียว เราเขียนป้ายสอง โอเค เป็นคนที่สรุปอะไรงงมากค่ะ เราคิดว่าตัวเองจะเข้าใจแต่เปล่า ไม่เข้าใจจ้า แต่ว่าอีกอันหนึ่งมันชี้บอกว่าไปปิกนิกนะ ปิกนิก นี่แหละ คิดว่าใช่ จุดดีนะคะ ถอดค่ะ ถอดแล้วนะคะ เนินเมื่อกี้หัวใจเต้น อันนี้มันหายไปละ160ตอนนี้158ยังเต้นอยู่ยังไม่ตาย สีเหลืองเลยแต่ยังไม่แดง ทุกคน สรุปว่า เราควรเชื่อที่เราจดมารอบที่แล้วนะ เดินผิดทางค่ะ ต้อง เลี้ยวขวา ป้ายที่สองแต่เราเดินมาไกลมากอะนะ คือเหนื่อยฟรีจ้ะ เดินกลับจ้ะ ทางนี้ก็จะไป 12 ไมล์จริง แต่ว่า โชคดีมากที่เจอสองคนเขาเดินสวนมา เขาถามว่า Bob's Cove ไปทางไหนแล้วนี่คือแบบ เฮ้ย เฮ้ยเลยอะ เพราะว่าก่อนเจอสองคนเมื่อกี้คือทางอะไม่ใช่เลย เราเฮ้ยมันไม่เราไม่ได้เดินแบบทางนี้นะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนขึ้นเนินอะที่มันเนินสูงๆอะคือวิวคล้ายกันมาก แต่จะถึงเลย ขึ้นปุ๊บคือถึงเลย แต่เมื่อกี้พอมันขึ้นใช่ป่ะพอเลี้ยวเฮ้ยเราก็ลงอะไม่ใช่แล้วอะ แล้วเขาบอกว่า ทางที่เขาเดินมาคือที่จอดรถนะ สรุปว่าเหนื่อยฟรีค่ะ ไปค่ะเดินกลับ บ้าบอ ค่ะไปปิกนิก เหมือนเดินฟรีไปชั่วโมงหนึ่งก็คือไปครึ่งชั่วโมง กลับอีกครึ่งชั่วโมง แล้วเมื่อกี้เราพอเดินไปใช่ป่ะเขาสองคนก็แบบเฮ้ยเขาจะ give up แล้วอะแล้วเขาก็ ถามเราว่า อีกไกลไหม แล้วก็บอกว่า ไม่แน่ใจแต่ว่าทางเดินไม่ยากละแล้วก็เขาไม่แน่ใจว่าสวยไหมเราก็บอกว่าสวยฉันเคยมาแล้วแต่ว่าฉัน ปุ่งปุงค่ะมึน
ทางขึ้นแรงมากอะ
ถือว่า มาทางใหม่ เมื่อกี้ผู้หญิงสองเขาจะ give up อีกแล้วเราก็ให้กำลังใจเขาว่า สวยอีก10 นาที10 นาที ก็หกนิดเดียว
มันชันไง
คือมันชันใช่ แต่
แล้วเราต้องลงทางเดิมนี่เหรอ
ไม่ลงอีกทางหนึ่งเพราะมันเป็นลูป
โอเค
อยู่ดีๆ memory ก็กลับมาจ้ะ memory กลับมาเฉย ว้าว ดูนู้นดิ แก สวย เป็นการพัก ข้างหลังก็สวยแก หมุนรอบไปแก แต่ว่าแกตกลงไป <laughs> เหวนะคะ ไปต่อ คือตอนแรกก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะเป็นหิมะ แต่ว่าอาทิตย์ก่อนน่ะหิมะไม่ตกโชคดี ถ้าไม่งั้นน่ะคิดว่า กลิ้งค่ะ <laughs> โอ้ my god พระเจ้าจอร์จ <laughs> เข้าใจว่าผู้หญิงเมื่อกี้ เขาถึงแบบว่า เฮ้ย โอเค ขอเติมพลังน้ำหน่อยค่ะ แก ฉันผู้ทำน้ำหายตลอดเวลา เดี๋ยวเก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ ทุกคน วิวนี้แหละ คือข้างบน อีกไม่ไกล แต่ทางมหัศจรรย์มากจ้า ไป น้ำหมดไปแล้วค่ะ หนึ่งแป่งเล็ก วิวแจ่มมาก เห็นข้างหลังดีกว่า ว้าว ว้าวเลย ดูวิวแล้วก็ ฟังเสียงหอบไปด้วย <laughs> สวย เดี๋ยวลองสลับไปกล้อง GoPro นะ ว่าเป็นไง GoPro น่าจะกว้างกว่าเมื่อกี้ โอ้ ขึ้นมาวิวก็แจ่ม ว้าว You like it?
Yeah, it was really good.
Okay. Hello. One more. Thank you. อากาศดีมาก โชคดีมากเลยอ่ะเขาบอกว่าคือตอนแรกอ่ะวันนี้จะอากาศดีนิดนึง แล้วพรุ่งนี้จะดีมาก แต่ว่าเราเช็คอากาศเมื่อวานนะเขาบอกว่าจะฝนตกตอนบ่ายๆ แต่เมื่อกี้คือเหมือนเมฆมันน่าจะมันจะมีก้อนเมฆก้อนดำๆอ่ะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเค ให้เขาไป <laughs> ไม่ต้องกลับมานะ อากาศดีมากสวยมาก แต่ track นี้อ่ะควรเดินคิดว่าก่อนเที่ยงน่าจะสวย เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเรามาหลังเที่ยง ตอนนี้ก็หลังเที่ยงแต่ว่าตอนนั้นคือเริ่มแบบเย็นๆแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้คือยังเห็นแบบสีน้ำอยู่เห็นปะเห็นฝั่งนู้นปะ เนี่ย มันจะมีแบบเงาแล้วว่าเดี๋ยวพอค่อยๆมันจะค่อยๆเลื่อนมาแล้วก็ปิดเพราะที่เราถ่ายรูปมาเนี่ยฝั่งนี้คือมืดไปเลย ต้องไปทำแสงในคอมให้มันแบบ balance ทั้งสองฝั่ง สวยมากตอนนี้ก็อยู่บนความเสี่ยงนะแต่ตรงนี้มันอาจจะดูน่ากลัวนะแต่ตรงนี้คือ มันเป็นแผ่นที่โอเคอยู่ แต่ข้างล่างก็เหวแต่คือมันไม่ได้เหวว่าหักลงไป <laughs> โอ้ยอากาศดีมากเฮ้ยตอนนั้นที่เราเดินอ่ะคือ เรารู้สึกเราเหนื่อยมากเลยอ่ะเพราะมันหลายปีมาแล้วอีก่อนหน้านั้นเราไม่ค่อยได้เข้ายิมออกกำลังกายมากแต่ว่าตอนนี้เราเหลือทีละครั้งแต่ว่าก่อนที่จะช่วงก่อนโควิดอ่ะคือเราเข้าแบบ7วันเราเข้าไป4วันอ่ะก็คือเทียบจากปีนู้นที่เรามาเดินแล้วก็คือปีนั้นไม่ได้ออกกำลังกายใช่ป่ะแล้วปีนี้เราคิดว่าถ้าเราไม่เดินหลงคือใกล้มากแบบเดินแบบสบายมากเพราะว่าชันปุ๊บแล้วก็ถึงเลย โอเค เราจะสรุปนะ สรุปว่าเราจอดรถที่ Bob's Cove แล้วเราก็เดินมา ป้ายแรกพอเราเดินเข้าไปใช่ป่ะมันจะเป็นป้ายใหญ่ที่เราถ่ายไว้ตอนแรกแล้วก็ตาม 12 Mile แล้วพอป้ายที่2เราไม่ต้องไปแล้ว 12 Mile เราไปทางปิกนิก นะแล้วปิกนิกเนี่ยมันก็จะเป็น loop ก็คือ เราจะเลี้ยว ขวาไปปิกนิกแรกก็ได้หรือว่าเราจะเดินปิกนิกเราก็จะเจออีกปิกนิกหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นแบบชนกัน อันที่ป้ายแรกเนี่ยมันจะชันน้อยกว่าเมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นมา เดี๋ยวเราจะลงทางนั้นให้ดูว่าเทียบกันว่าจะเดินทางไหนก็คือเราจะเดินเป็นลูปก็ได้ถ้าคนอยากจะเดินอ่ะ สวยมาก ดีใจที่ได้มาวันนี้ ดีใจที่ฝนไม่ตกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่ฝนไม่ตกโอเค โอเค โอเคเรามา เดินอีกทางละ ทางนี้ก็ ร่มรื่นนิดๆนะ เดี๋ยวให้ดูทาง นะเบื่อหน้าร้านแล้วถูกไหม ตอนนี้ก็จะใกล้ถึงที่จอดรถแล้วล่ะสรุปว่า เราเดินไปทั้งหมด6 กิโลค่ะเมื่อกี้ เดินไป2 ชั่วโมงครึ่งเอาสิ อย่าหลงเหมือนเรานะ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้บาย ไป ทาง ปิกนิก วงเล็บ ไม่ ไป ทาง 12 mile <laughs> จริงๆมารอบหน้าไม่ควรผิดนะเพราะว่าผิดพลาดไปแล้ว จำได้เนี่ยจำแม่นเลย